ค่ะจะมาสาธิตการใช้โปรแกรม Nexto ทำใบลดหนี้ซื้อนะคะ ให้เรากดไปที่มุมบนซ้ายนะคะ เลือกเมนูซื้อนะคะ ไปที่ใบลดหนี้ซื้อค่ะ จากนั้นให้เรากดบวกนะคะ นี่นะคะก็จะขึ้นเป็นใบลดหนี้นะคะ วันที่อันนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะ ว่าเราอยากได้ใบลดหนี้วันไหนนะคะแวตนะคะ เราจะเลือกเป็นแวตรวมในนะคะ หน่วยเงินก็จะเป็นบาทนะคะ อันนี้ก็จะมีรายการซื้อสดซื้อเชื่อนะคะ เราจะเลือกเป็นสดนะคะ คืนของไม่คืนของ อันนี้เราจะเลือกเป็นคืนของนะคะ จากนั้นให้เราไปที่ Invoice อ้างอิงนะคะ ให้เรากดไปที่มือได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะขึ้นเลือก Invoice ที่เราจะลดหนี้นะคะ กดไปได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นเป็นบริษัท New Star จำกัดนะคะ จากนั้นให้เรากดลบสินค้าที่ไม่มีปัญหานะคะ เช่น ปากกาลูกลื่นสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ไม่มีปัญหานะคะ เราก็จะกดลบได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราสามารถกดลบได้นะคะ ปากกาลูกลื่นสีดำอันนี้เราก็จะลบนะคะ เพราะว่าไม่มีสินค้าที่ชำรุดหรือว่าแตกหักนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเลือกสินค้าที่ชำรุดนะคะ ก็คือปากกาลูกลื่นสีแดงนะคะ อันนี้ชำรุดเท่าไหร่เราก็ใส่จำนวนไปได้เลยค่ะ อันนี้ของเราชำรุด สิบสอง ด้ามนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ได้เลยค่ะ ก็จะขอลดหนี้ได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ จากนั้นให้เราตรวจสอบความถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะขึ้นเป็นรายการใบลดหนี้ซื้อของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ